วันนี้จะมาเล่าเรื่องของคนที่ทำคุณคนไม่ขึ้น หรือว่าการทำดีช่วยเหลือคนอื่นแต่กลับไม่ได้ดี เรื่องราวจะเป็นยังไงลองมาฟังเรื่องนี้กันค่ะ นายหนึ่งเป็นคนนิสัยใจดีชอบช่วยเหลือผู้อื่นเสมอ แต่ว่าโชคชะตาหรือว่าจะเป็นลิขิตของกรรมเก่าก็ไม่รู้ ทำให้ชีวิตของเขาต้องเดือดร้อนอย่างต่อเนื่อง เพราะถ้าหากว่าเขายื่นมือเข้าไปช่วยเหลือใคร ช่วยน้อยก็เดือดร้อนน้อย ช่วยมากก็เดือดร้อนมาก ซึ่งไม่น่าจะเป็นไปได้ แต่เป็นไปแล้วนับครั้งไม่ถ้วน นายหนึ่งคนนี้เกิดในครอบครัวที่มีฐานะปานกลาง มีกินมีใช้ไม่ขัดสน แต่ก็ไม่ได้ร่ำรวยขนาดใช้ชีวิตหรูหราได้ ตอนวัยเด็กเรียนชั้นประถม เขาชื่นชอบการเขียนโคลงกลอนของท่านสุนทรภู่ ก็หัดแต่งกลอนแปดบ้าง โคลงสี่สุภาพบ้าง สมุดปกแข็งเล่มใหญ่ เต็มไปด้วยบทกลอนที่เขาแต่งขึ้นเองเพื่อให้เกิดความชำนาญ จนกระทั่งสามารถด้นกลอนสดได้ด้วยปากเปล่า เหมือนกับคนโบราณสมัยท่านสุนทรภู่ยังมีชีวิตอยู่ เพื่อนรุ่นเดียวกันของนายหนึ่งชื่อว่านายเก่ง เผอิญมีความชื่นชอบเรื่องแต่งกลอนเขียนใส่สมุดปกแข็งเหมือนกัน ก็เลยกลายเป็นเพื่อนคู่หูเขียนกลอนแปดมาอวดกันทุกวัน แต่ของนายเก่งส่วนใหญ่จะมีแต่สัมผัสนอกขาดสัมผัสใน ใครที่เคยเรียนวิชาเขียนกลอนจะรู้ดี ฝ่ายนายหนึ่งครบเครื่องทั้งสัมผัสนอกสัมผัสใน ก็ชี้แนะให้เพื่อนรู้ข้อบกพร่อง แต่ว่าในเก่งเชื่อว่ากลอนของเขาเนี่ยสละสลวยไพเราะดีอยู่แล้ว ก็ไม่ยอมเสียเวลาแก้ไขปรับปรุง อันเป็นการขัดแย้งกันระหว่างเด็กชั้นประถม แต่ก็ยังคบกันได้ เพราะว่ายุคนั้นเด็กๆเริ่มหันไปนิยมวัฒนธรรมฝรั่ง ดูหนังฟังเพลงของเอลวิส ใครชอบโคลงกลอนก็ถือว่าเป็นคนเฉยๆตกยุคล้าสมัย อยู่ต่อมาสองเกลอก็ได้เรียนห้องเดียวกันตอนชั้นประถมปลาย เนื่องจากในหนึ่งที่ขยันแต่งกลอนวิชาอื่นไม่ค่อยสนใจไม่ค่อยให้ความสำคัญ ก็เลยหล่นจากห้องกอมาอยู่ห้องขอ ซึ่งในเก่งยึดครองมาโดยตลอด ความใกล้ชิดตอนอยู่ห้องเดียวกัน ก็ทำให้หนึ่งรู้ว่าเพื่อนอดอยากปากแห้ง ไม่มีอาหารกลางวันกินเหมือนกับคนอื่นๆ ก็ถามเก่งว่าทำไมที่บ้านไม่ให้ตังมาซื้ออะไรกินบ้างล่ะ ในเก่งก็ตอบแก้เก้อทำนองว่า เมื่อก่อนนั้นน่ะมีโรคอหิวาระบาด แม่ก็กลัวว่าจะติดเชื้อร้าย จึงให้กินแต่ข้าวที่บ้านสองมื้อ คือมื้อเช้ากับมื้อเย็นเท่านั้น มื้อเที่ยงไม่ไว้ใจแม่ค้า กลัวว่าจะเอาโรคระบาดมาใส่ในเก่ง แต่ความที่คบหาสนิทกัน ก็ทำให้ในหนึ่งรู้ว่าทางบ้านของนายเก่งเนี่ยขัดสนยากจน แม่มีลูกหลายคนซ้ำร้ายก็เป็นเมียน้อยเขา ชนิดที่พ่อบ้านเบื่อหน่ายทิ้งให้อยู่กับเมียหลวง ยังดีที่ยอมจ่ายค่าเล่าเรียนให้ลูกๆ ส่วนอาหารการกินก็ดูแลกันเอาเอง นายเก่งก็เลยไม่มีอาหารกลางวันกิน เพราะว่ารายได้แม่เนี่ยชักหน้าไม่ถึงหลัง ฝ่ายในหนึ่งมีข้าวกล่องมากิน พร้อมกับค่าขนมอีกหนึ่งบาท สมัยนั้นก๋วยเตี๋ยวหาบเล่บางเจ้าชามละห้าสิบสตางค์ ข้าวราดแกงจานละบาท นายหนึ่งใจดีกินข้าวกล่อง เอาเงินซื้อข้าวราดแกงให้นายเก่งใส่ปากอิ่มท้อง ตลอดช่วงเวลาที่เรียนชั้นประถมปลาย คำนวณดูแล้วเลี้ยงอาหารกลางวันเพื่อนไปหลายร้อยมื้อทีเดียว ต่อมาสองเกลอจบชั้นประถมไปต่อมัธยมกันคนละแห่ง ห่างๆกันไประยะหนึ่ง เพราะว่าต่างฝ่ายต่างมีสังคมใหม่ ต้องผูกมิตรคบค้าสมาคมด้วย กระทั่งในหนึ่งเรียนจบมีงานทำเป็นหลักเป็นฐาน โชคชะตาหรือว่าเพราะเหตุแห่งโลกกลมก็ไม่รู้ ทำให้สองเกลอโคจรมาพบกันอีก ก็เลยชวนกันแวะร้านเหล้า ดื่มพลางเท้าความถึงความหลังครั้งจากกันไป เรื่องของในหนึ่งปกติดีไม่ค่อยมีอะไรที่จะต้องเอ่ยถึง แต่ผิดกับนายเก่งเป็นคนละเรื่อง เขาผาดโผนในยุทธจักรมืดเกี่ยวกับการทำงานผิดกฎหมาย กลายเป็นแผนกขนฝิ่นดิบจากภาคเหนือขึ้นรถไฟ ส่งให้เอเย่นรายใหญ่ในกรุงเทพ ตอนนี้ฝิ่นถูกขึ้นบัญชีดำเป็นยาเสพติด จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์มีคำสั่งให้ยกเลิกโรงงานฝิ่น แล้วก็เก็บกวาดฝิ่นตลอดจนอุปกรณ์การสูบฝิ่นทั่วประเทศ เอามาเผาที่ท้องสนามหลวง แต่เอเย่นใหญ่เป็นคนมีสี ดึงนายเก่งผู้มีประวัติในบัญชีดำ แต่ว่าใจถึงมาทำหน้าที่ ขนฝิ่นดิบจากภาคเหนือสู่ภาคกลาง มีรายได้ดีพอสมควร แต่จะดีขนาดไหนในหนึ่งไม่รู้ เพราะว่าตอนที่เจอกันเนี่ย นายเก่งอยู่ในช่วงที่เดือดร้อน ตำรวจเริ่มจับพิรุธได้ จนต้องวางมือจากงานอุบาท แล้วมาพักอยู่บนชั้นสองของตึกแถว ซึ่งชั้นล่างทำร้านโชห่วยบังหน้า นับแต่พบเจอกันเป็นครั้งที่สอง นายเก่งก็แวะมาเป็นนักดื่มขาประจำ ด้วยในหนึ่งเห็นแก่มิตรภาพครั้งก่อน ลูกผู้ชายเจอกันถ้าชงกาแฟให้ดื่มก็ดูกระไรอยู่ ปกตินายหนึ่งไม่ใช่คอทองแดง แต่ถ้ามีเพื่อนแวะมาหาเนี่ยจะดริ้งได้ถึงไหนถึงกัน จนเพื่อนเนี่ยเมากลับไปที่พักทุกครั้ง เมื่อพบว่าในหนึ่งยังใจดีเหมือนเดิม นายเก่งก็ปรับทุกข์ประมาณว่า ชั่วโมงเนี้ยตำรวจเริ่มจับได้ว่าเขาเป็นหน่วยขนยาเสพติด นายใหญ่ก็เลยสั่งพักงาน ไม่มีรายได้อะไรนอกจากมีที่พักให้ นานทีปีหนถึงจะโยนเศษเงินก้อนจิ๋วๆมาให้กินกันตาย เสื้อผ้าของเขากับเมียก็แทบจะไม่มีใส่ เมียก็ท้องแก่ใกล้คลอดเต็มที เปรยถึงความทุกข์อย่างนี้ นายหนึ่งก็แสดงความเอื้ออาทรโดยพลันไม่ทันช้า ควักกระเป๋าให้ครั้งหนึ่งก็หลายร้อย ซึ่งก็มากโขในยุคนั้น ฝ่ายนายเก่งก็ทำเหมือนเคยๆ คือได้ใจ เคยให้เพื่อนเลี้ยงข้าวมาแล้วหลายปีสมัยเรียนประถม ก็ได้ใจออกปากขอเงินเพื่อนเมื่อไหร่ นายหนึ่งก็ควักให้เสมอ แต่ความอดทนก็ลดน้อยลงเรื่อยๆ จนกระทั่งเมียของนายเก่งไปทำคลอดที่โรงพยาบาล ก็ออกปากขอเงินไปซื้อนม ไปซื้อผ้าอ้อมทารก ซื้ออาหารการกินให้เมียแล้วก็ตัวเอง นายหนึ่งเห็นแก่มิตรภาพก็กัดฟันควักให้ตามเคย กระทั่งเมียกับลูกออกจากโรงพยาบาล มาอยู่บนตึกแถวชั้นสองที่นายใหญ่นักค้ายาเสพติดให้อยู่แบบแร้นแค้น นายเก่งก็บากหน้ามาขอเงินอุปการะเกี่ยวกับนมกระป๋องสำหรับชงให้ทารกบ้าง ผ้าอ้อมบ้าง เสื้อผ้าชุดไปธุระนอกบ้านทั้งของเมียและของตัวเอง นายหนึ่งก็หมดความอดทน ก็บอกกันแบบลูกผู้ชาย บอกเฮ้ยจะมากไปหน่อยแล้วนะ ทำตัวยิ่งกว่าลูกขอเงินพ่อแบบเนี้ย ใครจะไปหามาให้ไหว ฝ่ายนายเก่งเนี่ยเป็นนักเลงอันธพาล พอเพื่อนพูดผิดหูก็ระเบิดโทสะด่าทอเสียเสียหายหายทำนองว่าคบคนอย่างมึงอ่ะ กูคบหมาซะดีกว่า กูเดือดร้อนแค่เนี้ยมึงพูดซะราวกับชิบหายขายตัวเพราะกู แน่จริงเจอกูตัวตัวไหมล่ะ นายหนึ่งก็เป็นชาวบ้านธรรมดาไม่ใช่นักเลง ก็เลยสรุปสั้นๆคำเดียวว่าเลิกคบ ไม่ต่อความยาวสาวความยืดอะไรอีก นายเก่งผละออกจากบ้านนายหนึ่งอย่างผิดหวัง แล้วก็หายเข้ากลีบเมฆไป หมดเวรหมดกรรมกันเพียงเท่านี้ เหตุการณ์ทำนองนี้เกิดขึ้นกับชีวิตของนายหนึ่งหลายต่อหลายหน จะยกมาเล่าอีกสักเรื่องหนึ่งพอเป็นอุทาหรณ์ค่ะ หลังจากมีประสบการณ์ผิดหวังกับความใจดีของตัวเอง สมกับคำพังเพย เอ็นดูเขา เอ็นเราขาด หรือว่าเตี้ยอุ้มค่อม เนื่องจากการใจดีแต่ละครั้ง ทำเอานายหนึ่งหมดเงินหมดทอง แทบจะไม่มีเหลือติดบัญชีธนาคาร ลูกเมียก็เกือบจะต้องกินแกลบแทนข้าวปลาอาหาร จนทางบ้านตัดพ้อ ทำนองว่าเห็นเพื่อนดีกว่าครอบครัว อันที่จริงนายหนึ่งคนนี้ไม่ใช่คนโง่เง่าหรือว่าควายกลับชาติมาเกิด เขารู้ทันเล่ห์เหลี่ยมของคนร้ายทุกรูปแบบ เสียอย่างเดียวที่แก้ไม่หาย ก็คือทนเห็นใครอดอดอยากอยาก ถึงขั้นไม่มีข้าวสารกรอกหม้อไม่ได้ ความใจดีมันจะผุดขึ้นมาในเดี๋ยวนั้น แล้วก็เสียท่าให้กับความใจดีของตัวเองทุกครั้งไป แต่ก็ยังไม่รู้จักเข็ด เหมือนกรรมเก่าเสกสรรปั้นแต่งให้เขาต้องเกิดมาเป็นคนจิตใจดีแบบนี้ ความใจดีครั้งสำคัญที่สร้างบทเรียนอันเจ็บแสบ ชนิดที่จะต้องจำไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่ เกิดขึ้นเมื่อครั้งที่มีมวยหยุดโลก โมฮัมหมัดอาลีเจ้าของลีลาพริ้วเหมือนกับผีเสื้อแต่ต่อยเจ็บเหมือนผึ้ง ปะทะกับเจ้าของฉายา ลุยแหลกเหมือนควันขโมงออกจากปล่องโรงสี ก็คือโจเฟรเซีย การดูมวยให้สนุกมันต้องอยู่ในหมู่กองเชียร์ นายหนึ่งออกจากบ้านไปนั่งเชียร์ที่ร้านเหล้ากลางซอย รวมกับคอมวยอีกหลายสิบชีวิต ผลปรากฏว่าโจเฟรเซียชนะคะแนนเป็นเอกฉันท์นายหนึ่งกับคอมวยรายหนึ่งยังข้องใจกับการพ่ายแพ้ของโมฮัมหมัดอาลี นั่งวิพากษ์วิจารณ์กันติดลม ถึงขั้นนายโต้งเนี่ยชวนไปคุยต่อที่บ้านของตัว ซึ่งอยู่ในซอยฝั่งตรงข้ามเยื้องกับซอยทางเข้าบ้านนายหนึ่ง ห่างกันแค่สี่ห้าช่วงเสาไฟฟ้า ซอยนี้มีวัดแห่งหนึ่งแบ่งที่ดินให้เช่า ครอบครัวละห้าสิบตารางวา เพิ่งจะมีคนเช่าไปปลูกบ้านบางตา เพราะว่าผู้เช่าส่วนใหญ่ฐานะหยอบแยบ เช่าเอาไว้ก่อนเพราะว่าค่าเช่าถูก มีเงินเมื่อไหร่ค่อยปลูกบ้านพักอาศัย นายโต้งคนนี้ฐานะง่อนแง่น อาชีพที่ทำอยู่เหมือนคนหลักร้อย รายได้ไม่แน่ไม่นอน ต้องยืมเงินพระมาปลูกบ้านชั้นเดียวอยู่อาศัยกับลูกเมีย แต่ความที่อยากดูมวยโลก ซึ่งสมัยนั้นนานเป็นชาติกว่าจะมีคนถ่ายทอดสดให้ดู นายโต้งก็เลยใช้เศษเงินที่เหลือก้อนสุดท้าย แวะมานั่งร้านเหล้าเพื่อดูทีวีถ่ายทอดมวย ร่วมกับแฟนพันธุ์แท้รายอื่นๆ นายหนึ่งไม่รู้อีโหน่อีเหน่ซื้อเบียร์ติดมือไปดื่มต่อที่บ้านนายโต้งอีกสามขวด เพื่อวิพากษ์วิจารณ์เชิงชกของยอดมวยระดับโลก ระหว่างนั้นเมียนายโต้งก็แอบมากระซิบผัวทำนองว่าไม่มีข้าวสารหุงกิน กับข้าวกับปลาเนี่ยยิ่งไม่ต้องพูดถึง เย็นนี้ลูกๆจะทนหิวได้ยังไง ได้ยินเข้าเท่านั้นแหละ ความใจดีก็พร่านในสายเลือด นายหนึ่งก็ชวนนายโต้งไปจ่ายกับข้าวที่ตลาดปากซอย หมดไปหลายร้อยบาท ได้ข้าวสารอาหารแห้งอาหารสดติดมือมาเพียบ ปีนั้นปลาทูเข่งละหกสลึง น้ำอัดลมทุกยี่ห้อขวดละบาท เงินสดสองร้อยเทียบเท่าปัจจุบันก็ สองพัน บาท ซึ่งนายหนึ่งได้ให้ไปแบบฟรีๆ ไม่ต้องการสิ่งตอบแทนใดๆทั้งสิ้น อันที่จริงเขาแสดงความมีน้ำใจเพียงวันนั้นก็น่าจะดี เผอิญคนอย่างนายหนึ่งเนี่ยถือคำพังเพยเอาใจเขามาใส่ใจเรา ลองคิดดูว่าถ้าเราเนี่ยเป็นเขาอดอยากยากแค้นถึงปานนี้ ก็คงต้องอยากได้ความช่วยเหลือจากคนใจดีสักคน จนกว่าช่วงอดอยากไส้แห้งจะผ่านพ้นไปซะก่อน ด้วยความคิดดังกล่าวก็ทำให้แวะไปเยี่ยมหาในโต้งค่อนข้างบ่อย ไปทีไรก็ซื้อเหล้ายาปลาปิ้งติดมือไป รวมทั้งข้าวสารอาหารสดอาหารแห้งสำหรับลูกเมียในโต้งด้วย สมดังกับบทพระราชนิพนธ์ล้นเกล้ารัชกาลที่หกว่า อันความกรุณาปาณีจะมีใครบังคับก็หาไม่ หลั่งมาเองเหมือนฝนอันชื่นใจ จากฟากฟ้าสู่ราลัยสู่แดนดิน ความใจดีครั้งนี้ไม่สูญเปล่า ลูกเมียในโต้งเห็นในหนึ่งเหมือนกับเทวดามาโปรด แวะไปเยี่ยมเยียนคราวใดก็ต้อนรับขับสู้ พูดจาพาทียิ้มย่องผ่องใส หารู้ไหมว่าขวางหูขวางตาในโต้งเป็นที่ยิ่ง เพราะไม่เชื่อว่าคนดีขนาดนี้จะมีอยู่ในโลก สงสัยจะติดเนื้อต้องใจในแต๋วเมียสาว อายุรุ่นราวคราวเดียวกับในหนึ่ง เพราะเห็นเมียส่งสายตาหวานให้กับในหนึ่งอยู่เรื่อยๆ ถึงแม้ในหนึ่งจะวางท่าภูมิฐาน เป็นสุภาพบุรุษทุกกระเบียบนิ้ว แต่คาดว่ารับหลังในโต้งก็คงจะส่งซิกอะไรกันบ้างล่ะนะ ไม่อย่างนั้นในหนึ่งจะเที่ยวไปเที่ยวมา เอาเงินโยนทิ้งครั้งละร้อยสองร้อยเพื่อจะซื้ออาหารมาเลี้ยงดูลูกเมียเขาทำไม นายโต้งจะเป็นคนกว้างขวางในซอย พูดจาอะไรก็จะมีคนเชื่อถือหลายคน เมื่อพูดในวงเล่าลับหลังทำนองว่าในหนึ่งตีท้ายครัวของเขา แต่ว่าเสแสร้งใจดีเลี้ยงเหล้าเขา เพื่อจะส่งซิกชวนเมียคือนางแต๋วไปมีอะไรกันที่อื่น พวกขี้เมาซึ่งมันเชื่อคนง่ายอยู่แล้ว ก็พากันสาปแช่งเกลียดชังจันไรถึงเข้ากระดูกดำ เห็นเดินเข้าซอยมาแต่ไกลก็จะสุมหัวบ่นด่าเหน็บแนมประชด บางรายเจ็บร้อนแทนในโต้งล่ำๆจะเพ่นออกมากระทืบในหนึ่งซะให้ได้ เพื่อนร่วมวงเล่าก็ต้องช่วยกันห้ามทับ ไม่ให้เรื่องราวเลยเถิดฆ่าแกงกัน อย่างไรก็ตาม คนไม่โง่เขาก็มีอยู่บ้าง เขาก็ไม่หลงเชื่อที่นายโต้งพูดก็ยังพอมีอยู่ ชื่อว่านายนัทเป็นคนจรมาพักที่บ้านพี่บุญช่วย เพื่อนบ้านของนายโต้ง นายนัทคนนี้เป็นคนแปลกๆ ที่ไม่ได้รู้จักสนิทกับนายหนึ่ง เพียงแต่รักน้ำใจที่เป็นคนเอื้ออาทรต่อผู้อื่นอยู่เสมอ แล้วก็ดูออกว่านายโต้งเนี่ยที่คบหากับนายหนุ่มอย่างที่ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าหลอกแดก ต่อมาก็คิดเองเออเองว่าในหนึ่งแอบตีท้ายครัว ก็เลยให้ร้ายในหนึ่งทุกวิถีทาง วันหนึ่งนายนัทได้ข่าวไม่สู้ดี ก็แอบกระซิบนายหนึ่งให้ระวังตัว ถ้ามีอะไรไม่ดีเกิดขึ้นไม่ต้องกลัวนะ เขาอยู่ข้างนายหนึ่งช่วยปกป้องภัยให้เอง แต่ก็ไม่ได้บอกชัดว่าเป็นภัยอะไร ตกค่ำวันนั้นนายหนึ่งก็ใจดีซื้อเหล้าไปเลี้ยงในโต้งถึงบ้านตามเคย โดยมีนายนัทมาเป็นแขกรับเชิญด้วย พอเมาได้ที่ในโต้งก็เริ่มพาน หาเรื่องทุบตีเมีย พูดให้ร้ายเมียทำนองว่ามีอะไรกับนายหนึ่งใช่ไหม มีคนเห็นเข้าโรงแรมกันอย่าอยู่เลยมึง ชุลมุนกันอยู่ครู่ใหญ่ก็หันมาใช้ไม้คมแฝกฟาดกระบาลในหนึ่งสุดแรง ถ้าโดนจังๆมีหวังหัวแบะแน่ๆ แล้วทันใดนั้นเองนายนัทก็เป็นอัศวินขี่ม้าขาว คว้ามือในโต้งไว้ได้ทัน ร้องบอกให้ในหนึ่งรีบวิ่งกลับบ้านไปก่อน นายโต้งก็ฮึดฮัดมาก ถ้าเอาไม่อยู่มันก็จะเรื่องยุ่งกันไปใหญ่ คืนนั้นนายหนึ่งเผ่นกลับบ้าน ปิดประตูรอดจากการหัวแบะอย่างหวุดหวิด แต่ก็ยังไม่รีบโมโหใคร ยังสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะทำดีถึงขนาดนี้ ทำไมผลลัพธ์ตอบแทนมันถึงกลายเป็นร้ายไปได้ หลังจากเหตุวิวาทแปลกๆในคืนนั้น นายหนึ่งก็เลิกคบกับนายโต้งไม่ไปมาหาสู่กันอีกตลอดกาล กระทั่งหลายเดือนต่อมาได้ข่าวจากคนในซอยว่า นายโต้งหัวเสียแทบคลั่งที่โดนนายนัทรูปคมแอบตีท้ายครัวถึงครัวในบ้านตัวเอง เรื่องมีอยู่ว่าในโต้งเนี่ยตั้งวงเหล้าอยู่หน้าบ้าน เมียทำกับแกล้มอยู่ในครัวหลังบ้าน นายนัทสุดหล่อแอบตีสนิทนางแต๋วตอนไหนไม่รู้ ลุกจากวงเหล้าเข้าห้องน้ำ อยู่ๆในครัวก็ดับไฟมืด นายนัทหายเข้าไปอยู่ในครัวแทนห้องน้ำ พวกขี้เมาหลายคนทยอยเข้าห้องน้ำ ก็ได้ยินเสียงแปลกๆ ออกมาป้องปากซุบซิบกันในวงเหล้า แต่ก็น่าประหลาดที่ในโต้งไม่ยักกะลุกไปดูให้รู้ดำรู้แดง จนนายนัทกลับมาที่วงเหล้าท่าทางมีพิรุธ แต่ก็ไม่กล้าเอะอะเอาเรื่องด้วยความเกรงบารมีนักเลงของนายนัท ซึ่งว่ากันว่าเขาเคยแทงคนตายมาแล้ว นายหนึ่งมารู้เรื่องบัดสีดังกล่าวในภายหลัง ก่อนหน้านี้เคยมีคนมาเล่าให้ฟังทำนองว่าในโต้งน่ะเป็นคนเจ้าชู้ไม่เลือกหน้า เคยเข้าหาเมียเพื่อนสมัยอยู่กินกับเมียเก่า เมียจับได้ไล่ทันก็เลยตัดขาดจากในโต้งไปมีผัวใหม่ ส่วนนางโต้งก็มาติดพันจนได้นางแต๋วเป็นเมียคนต่อมา ฝ่ายนางแต๋วก็เอวไวใจง่าย แอบสวมเขาให้ผัวบ่อยๆ เพียงแต่ไม่เคยส่งตาหวานให้ใครออกนอกหน้าเหมือนที่ทำกับนายหนึ่ง นายโต้งเลยได้ทีเห็นนายหนึ่งเนี่ยไม่มีน้ำยาทางนักเลง ก็เลยจะหาทางจัดหนักเพื่อจะกู้คืนศักดิ์ศรีอย่างที่เล่าให้ฟังไปแล้ว สุดท้ายก็กรรมตามสนอง โดนนายนัทตีท้ายครัวอย่างเจ็บแสบ ก็ยังแกล้งทำเป็นโง่เพราะว่ากลัวบารมีนักเลง นายนัทก็ไม่กล้าแฉความจริงต่อหน้าพรรคพวกในวงเล่า นายนัทสั่งสอนสบายใจเฉิบแล้วก็ย้ายไปอยู่ที่อื่น ไม่ย้อนกลับมาให้นายโต้งเสียหน้าอีก จากประสบการณ์อันเลวร้ายหนนี้ ประกอบกับนายหนึ่งสนใจศึกษาธรรมะในพระศาสนามากขึ้น ทำให้เขาพบคำตอบที่เขาสงสัยมานาน นั่นก็คือเหตุใดทำความดีแล้วถึงมีผลตอบแทนเลวร้าย เรื่องนี้พระท่านสอนว่าการทำความดีเป็นเรื่องดีงามอยู่ในตัวเองก็จริง แต่โลกนี้ไม่ได้มีแต่คนดี ยังมีคนชั่วปะปนอยู่เป็นอันมาก ทางพระท่านจึงว่า จงทำดีแต่อย่าทำแบบไม่รู้ตาม้าตาเรือ เช่น อย่าทำดีกับคนชั่ว เพราะว่าคนชั่วเนี่ยไม่รู้จักคำว่ากตัญญูกตเวที การรู้คุณคนคือการรู้คุณแล้วก็ตอบแทนบุญคุณหรอก คนชั่วมีแต่เบียดเบียนคิดร้ายสร้างความวิบัติต่างๆให้กับคนดี การทำดีกับคนชั่วไม่ต่างกับมดขนไข่ไปถมทะเล ซึ่งมีแต่เหนื่อยเปล่าหาประโยชน์อะไรไม่ได้ อย่าทำดีเพราะสมเพชคนชั่วว่ากำลังประสบวิบัติ ทำไปแล้วจะเหมือนชาวนาช่วยงูเห่า ตัวแข็งเพราะว่าความหนาว พาเข้าบ้านหาผ้าห่มให้ความอุ่น พองูเห่าแข็งแรงดีตามเดิม ก็เลื้อยไปฉกชาวนาตายคากระท่อม แล้วก็จะเข้ากับคำพังเพยที่ว่า เอ็นดูเขา เอ็นเราขาด นอกจากนั้นพระท่านยังสอนไม่ให้ทำดีผิดกาลเทศะ เช่น ชุมชนแห่งนั้นเขากินมังสวิรัติ แต่เราใจดีนำอาหารปรุงด้วยเนื้อสัตว์ไปให้ นอกจากจะไม่ได้ดิบได้ดีอะไร ยังกลายเป็นคนเลวร้ายไปซะอีก สรุปสั้นๆ ในหนึ่งรู้จักการทำตัวเป็นคนใจดีมากขึ้น รู้ว่าสมควรทำกับใคร และวางเฉยกับใคร ความทุกข์เดือดร้อนที่รุมเร้าก็เลยห่างหายไปจากเขา สามารถมีชีวิตอยู่ได้อย่างเป็นสุขมาตราบเท่าทุกวันนี้ค่ะ วันนี้ขอปิดท้ายกับคติธรรมที่ว่า ถ้าไม่รู้จักบุญคุณของผู้มีพระคุณแล้ว คนเราก็จะกลายเป็นเดรัจฉาน หลวงปู่เทศ เทศรังสี